ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำตาลนะคะ ในวันนี้คุณครูน้ำตาลเนี่ยมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้เราจะมาเริ่มในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่าช่วงเวลาและการศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รู้จักอดีตคืออะไร ปัจจุบันคืออะไร อนาคตคืออะไรนะคะ และก็วันสำคัญต่างๆนะคะ ที่อยู่ในปฏิทินนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือการศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนกันสองเรื่องนะคะ ก็คือในเรื่องของอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ ในส่วนในเรื่องที่สองก็คือวันสำคัญในปฏิทินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฟังคุณครูน้ำตาลแล้วเนี่ยจะเบื่อนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปดูคลิปต่อไปนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สาระประวัติศาสตร์
ช่วงเวลา ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงลำดับเหตุการณ์ เวลามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา การนับช่วงเวลาจะทำให้เราทราบว่าเหตุการณ์ใดผ่านมาแล้ว เหตุการณ์ใดกำลังเกิดขึ้น และเหตุการณ์ใดยังมาไม่ถึง อดีตหมายถึงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เช่น วันนี้ เดือนก่อน ปีก่อน เมื่อวานนี้ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เดือนก่อนฉันไปเยี่ยมตาและยายที่ชลบุรี ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปัจจุบันหมายถึงเวลาในขณะนี้ เช่น วันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ เดือนนี้ที่โรงเรียนผมมีแข่งขันกีฬาสี ปีนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อนาคตหมายถึงเวลาที่ยังไม่มาถึง เวลาในภายหน้า เช่น พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า เดือนหน้าฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ปีหน้าฉันจะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลา เป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปี
วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ
วันพฤหัสบดีที่ สิบ ธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสิ้นปี ประโยชน์ของปฏิทิน หนึ่ง ทำให้รู้วัน เดือน ปี ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สอง ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์สำคัญ หรือวันสำคัญต่างๆ เกิดขึ้นในวัน เดือน และปีใด สาม ใช้เป็นบันทึกการทำงาน เช่น วัน เดือน ปี ที่ส่งการบ้าน วัน เดือน ปี ที่เป็นวันสอบ เป็นต้น
ค่ะนักเรียนนะคะก็ได้ชมคลิปวิดีโอนะคะดีๆนะคะจากทางสำนักพิมพ์พวไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ในคลิปนะคะเขาก็พูดเกี่ยวกับในเรื่องของช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และก็วันสำคัญในปฏิทินนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ คุณครูน้ำตาลเนี่ย จะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ ช่วงเวลาหมายถึงอะไรช่วงเวลาก็คือเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ จึงแบ่งเวลาเป็นกว้างๆนะคะ ได้สามช่วงเวลา ก็คือในช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตนั่นเองค่ะ อดีตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มารู้จักกับ ความหมายของช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตกันนะคะ พร้อมกับยกตัวอย่างนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ อดีตได้แก่นะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านพ้นหรือหรือล่วงเลยไปแล้ว คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่นนี่เลยค่ะ เมื่อวานนี้ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานแปลว่าทำไมมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะคะ ต่อไปเดือนก่อน เดือนก่อนก็คือเดือนที่ทำไมมาแล้ว เดือนที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ เดือนก่อน ฉันไปเยี่ยมตาและยายที่ชลบุรีนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ปีก่อน ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เหมือนพวกเราเลยใช่ไหมคะ ปีก่อนพวกเราก็เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ทำมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของอดีตนั่นเองค่ะ ปีก่อนใครอยู่ห้องครูต่ายบ้าง อ่า ปีก่อนใครอยู่ห้องปสองทับสองห้องครูนีบ้าง ปีก่อนใครอยู่ห้องครูปอบ้าง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่ทำไมมาแล้ว ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ ต่อไปเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือช่วงเวลาที่กำลังดำเนินอยู่นะคะ คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ อย่างที่ยกตัวอย่างนะคะ เดือนนี้ที่โรงเรียนผมมีแข่งขันกีฬาสี เดือนนี้เห็นไหมคะ มีคำว่านี้นะคะ ปีนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เหมือนพวกเราเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือปัจจุบันนั่นเองค่ะ จะมีคำว่าเดี๋ยวนี้ วันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ ปีนี้เนี่ยนะคะ จะมีคำว่านี้นี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์ในช่วงเวลาปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลา เอ่อ ใน ในช่วงเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ อย่างเช่น เหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยก็ได้แก่ช่วงเวลาข้างหน้านะคะ ที่ยังมาไม่ถึงนั่นเอง คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เดือนหน้า ฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ เดือนหน้า ฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ เห็นไหมคะ เดือนหน้าคือเดือนที่ผ่านมาหรือยัง ยังใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือพูดนะคะ ถึงในเรื่องของอนาคตนั่นเองว่าเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเขาเนี่ยจะไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ต่อไปปีหน้าฉันจะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงเหมือนพวกเราเลย พวกเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังอยู่ปสองอยู่ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยฉันเนี่ยจะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือการยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะในอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยจะเชื่อมโยงนะคะมาถึงปัจจุบัน และเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็เชื่อมโยงไปยังอดีต เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ แต่เราเนี่ยสามารถนำเรื่องนั้นเนี่ยมาช่วยปรับปรุงการกระทำของเราในปัจจุบันและอนาคตได้ค่ะ ก็คือในอดีตเนี่ยเราไม่สามารถย้อนที่จะกลับไปเปลี่ยนแปลงมาได้แล้วนะคะ แต่เราเนี่ยสามารถทำปัจจุบันของเราและก็อนาคตของเราเนี่ยได้นะคะ ยังไงนะคะก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสรุปในเรื่องของวันสำคัญนะคะ ในปฏิทินกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของวันสำคัญค่ะ ในปีปีหนึ่งเนี่ยมีวันสำคัญนะคะอยู่หลายวันด้วยกันค่ะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะสามารถดูวันสำคัญสำคัญเนี่ยได้จากที่ไหนก็คือได้จากที่ปฏิทินนั่นเองค่ะ ปฏิทินก็คือเครื่องมือนะคะบอกช่วงเวลาเป็นวันสัปดาห์เดือนและปีนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่สี่นะคะในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาดูปฏิทินกันนะคะ ปฏิทินที่เขาให้มาเนี่ยเป็นวันเป็นปฏิทินที่ตรงกับเดือนมกราคมนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองซึ่งเป็นปฏิทินเก่าหรือใหม่ ห้าสิบสองผ่านมาแล้วปัจจุบันคือ หกสิบ สี่แล้วนะคะซึ่งผ่านมาแล้วนั่นเอง ปฏิทินนี้มีวันอะไรสำคัญบ้างนะคะในเดือนมกราคมเราไปดูกันค่ะ เริ่มจากวันที่หนึ่งเลย วันที่หนึ่งมกราคมนักเรียนสังเกตไหมว่าวันไหนเนี่ยเป็นวันสำคัญเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้เลยนะคะเขียนชื่อวันสำคัญนั้นเอาไว้เลยอย่างเช่นวันที่หนึ่งมกราคมอ่ะมองไปวันที่หนึ่งตัวแดงๆนะคะเป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะเป็นวันที่เราเนี่ยจะได้เฉลิมฉลองกันในวันขึ้นปีใหม่นะคะก็จะสุขสนุกสนานกันนะคะเป็นวันถือว่าบางคนเนี่ย เป็นวันรวมญาติกันเลยนะคะเพื่อที่จะมาเฉลิมฉลองรับคำอวยพรจากผู้ใหญ่นะคะเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีนั่นเองค่ะต่อไปวันเสาร์สัปดาห์ที่สองอ่ะเราลองมาดูวันเสาร์สัปดาห์ที่สองนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยมองลงมาค่ะนับ นับดูช่องวันวันเสาร์นะคะก็นับลงมาอ่าหนึ่ง สองเห็นไหมคะตรงกับวันที่ สิบนั่นเองค่ะ วันที่สิบ อ่าในในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เอ้ยห้าสิบสองเนี่ยเป็นวัน เด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะซึ่งวันเด็กแห่งชาติเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดวันมานะคะไม่ได้กำหนดวันที่มาว่าจะเป็นวันอะไรแต่เขากำหนดมาว่าเป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สองค่ะของเดือนมกราคมนั่นเองนะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของเด็กๆนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยในวันนี้เนี่ยจะโตเป็นผู้ใหญ่ใน วันหน้านะคะแล้วก็จะช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะดังนั้นเด็กๆควรที่จะทำไมคะตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะเพื่อที่จะนำความรู้ของเราเนี่ยไปพัฒนาประเทศชาติของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะต่อไป วันที่สิบหกมกราคมนักเรียนลองมองไปวันที่สิบหกมกราคมเห็นไหมเขาก็เขียนไว้ตัวเล็กๆนะคะใต้ใต้เลขสิบหกนะคะว่าวันครูซึ่งเป็นวันที่พวกเราเนี่ยจะได้ระลึกถึงนะคะบุญคุณของครูที่ได้อบรมสั่งสอนของพวกเรามานั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็คือตัวอย่างการดูปฏิทินค่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะขอสั่งงานค่ะ ค่ะต่อไปนะคะคุณครูน้ำตาลเนี่ยจะฝากงานไว้หนึ่งชิ้นนะคะนักเรียนลองมองไป ที่หนังสือนะคะในหน้าที่ห้าและหน้าที่หกเนี่ยเขาให้วันสำคัญต่างๆมาใช่ไหมคะทั้งหมดสี่วันนั่นเองค่ะก็จะเป็นวันที่อยู่ในปฏิทินนะคะจะมีวันจักรีวันฉัตรมงคล แล้วก็ วันปิยมหาราชวันสุดท้ายก็คือวันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยฝึก ดูปฏิทินนะคะแล้วก็ดูวันสำคัญต่างๆดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูงานกันเลยค่ะว่างานชิ้นแรกของเราเนี่ยคืออะไรค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทำงานในรายวิชาประวัติศาสตร์กันค่ะซึ่งเป็นงานชิ้นแรกนะคะของวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะให้นักเรียนนำสมุด นะคะของโรงเรียนขึ้นมาแล้วก็เขียน ชื่อนามสกุลชั้นนะคะแล้วก็เขียนวิชาว่าวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งในรายวิชานี้เราต้องใช้สมุดนะคะดังนั้นเอาสมุดไว้หนึ่งเล่มเลยนะคะให้เป็นของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเขียนวันที่ด้านบนก่อนนะคะก็เขียนวันอ่าวันนี้วันอะไร วันนี้เป็นวัน พฤหัสบดีนะคะ ค่ะพอเรานะคะเขียนวันที่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ตีเส้นปิดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราลองเอาหนังสือนะคะมาดูนะคะอันนี้เห็นไหมคะ วันแรกก็คือวัน จักรีนั่นเองนะคะ เราก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่า หนึ่ง วันจักรีนะคะ อย่างนี้นะคะ เขียนว่า ตรง กับ วัน ตรงกับวันนะคะ หยุดจดตรงที่วันก่อนนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ย นำปฏิทินนะคะของปีนี้นะคะ ในปัจจุบันนะคะขึ้นมาค่ะ ค่ะ นักเรียนนะคะก็นำปฏิทินนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปฏิทินในปัจจุบันนั่นเองนะคะ มาเปิดในเดือนเมษายนเห็นไหมคะ เพราะว่าวันจักรีที่เขาให้มาเนี่ยก็คือวันที่หกเมษายนนะคะ แต่ทีนี้เราจะดูในปฏิทินปัจจุบันนะคะว่าวันที่หกเมษายนเนี่ยตรงกับวันอะไรนะคะ อ่ะ เรามาดูปฏิทิน เห็นไหมคะว่าปฏิทินเนี่ย วันที่หกเมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ตรงกับวันอังคารนั่นเองค่ะ เราก็เขียนลงไปนะคะว่า วันจักรี ตรงกับวัน วันอังคารนะคะ ที่ หก อ่า เขียนไม่พอก็ลงมาข้างล่างค่ะ เมษายน พศ พศ ก็คือ พศ ปัจจุบันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ก็เป็นการ หัดนะคะ อ่านปฏิทินนั่นเองค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ ขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สองก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็เขียนข้อที่สองนะคะ นี่ค่ะ ก็คือวัน วันฉัตรมงคลนะคะ คุณตาลเขียนผิด วัน เหมือนเดิมเลยค่ะ วันฉัตรมงคลนะคะ อ่า แล้วก็จะมีคำว่า ตรงกับวันที่ อ่ะ เราก็เขียนลงไปค่ะ ตรง กับ วัน อ่า วันฉัตรมงคลตรงกับวัน ยังไม่เขียนที่นะคะ ตรงกับวันอะไรเอ่ย วันที่ ห้า พฤษภาคมใช่ไหมคะ วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ ห้า พฤษภาคม ทีนี้นักเรียนก็เปิดไปปฏิทินของตนเองค่ะ ว่า วันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ในพศปัจจุบันเนี่ยตรงกับวันอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะว่า วันจุดๆๆ อ่ะ วันอะไรก็เขียนลงไปวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ก็ ห้า พฤษภาคมนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนเส้นใต้ค่ะ ส่วนในข้อที่สามนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่หกนั่นเอง ก็จะเป็นวัน ปิยมหาราชนะคะ วันปิยมหาราชเนี่ย ก็จะตรงกับวันที่ อ่า ตรงกับ เห็นไหมคะ ตรงกับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ของทุกปีนั่นเอง ทีนี้ในปฏิทินของเราเราก็ไปดูว่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ในปฏิทินปัจจุบันเนี่ย ตรงกับวันอะไรนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ วันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะคะ ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ดูว่าวันที่ สิบ เนี่ย ในปฏิทินปัจจุบันเนี่ย ตรงกับวันอะไรนะคะ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ยนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะในการทำงานค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของการส่งงานนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ขอฝากในเรื่องของสมุดนะคะ สมุดนี้นะคะจะเป็นเฉพาะวิชาประวัติศาสตร์เท่านั้นนะคะ จะไม่มี วิชาอื่นนะคะ จะเป็นวิชาประวัติศาสตร์เท่านั้นนะคะ ยังไงนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งตอนไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบทำนะคะ เพราะว่ากลัวนักเรียนเนี่ยจะรีบทำหลายๆวิชาแล้วก็จะ อาจจะทำผิดพลาดเยอะนะคะ ยังไงก็ค่อยๆทำค่ะ ไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ ส่งตอนไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มค่ะ ให้คุณครูนะคะได้ได้ดูนะคะ ได้ตรวจนะคะ แต่ยังไงนะคะ นักเรียนต้องเก็บสมุดเอาไว้นะคะ เผื่อวันเปิดเทอมเนี่ย คุณครูก็จะได้เช็คอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์คุณครูน้ำตาลนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากทบทวนความรู้ก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้ค่ะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ